เสาผมคิดว่าเป็นแลมโบ้เพราะเห็นอย่างนี้นึกถึงผ้าคาดหัวนะครับแบบตุ้ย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 โอเคผมคิดเยอะไป พอดีมีรถผ่านนะไม่อยากให้ได้ยินเสียงแล้วก็ได้ยินเสียงพี่แทนนะครับน้องๆสวัสดีทุกคนผมอยู่กับผมจิมสุริยะเราจะรู้ได้ไงว่ามีคน genius อยู่บนโลกก็จนกระทั่งเราเห็นผลงานของเขาเลยครับ บ้านพี่ก็รถเยอะครับเออของมันก็จะถูกเป็นธรรมดานะนั่นรถเผาหัวกันไปมาตรวัดน้ำแถวบ้านคุณหรือเปล่ารูปร่างหน้าตาสกปรกและดูน่าเกลียดสุดๆไปเลยแต่เมื่อเจอกับศิลปินสุดเทพกลายร่างเป็นนกฟลามิงโกคิดได้วะเนอะถ้าเขาทำด้านหลังเป็นสีชมพูอีกมันก็จะกลายเป็นฟลามิงโกเต็มตัวแบบหลังโค้งๆอะแต่แบบนี้แค่เติม สองสาม จุดระบายสีปุ๊บเราเข้าใจได้อู้เยี่ยมน่าจะเป็นหมุดที่เอาไว้ล็อกเรือนะครับทุกคนอันนี้เข้ามาวางไว้หรือว่ากั้นทางรถอะไรบางอย่างสิ่งที่เขาจะทำเป็นอะไรผมเดาๆนะน่าจะเป็นสควิดเวิร์ดครับใช่ครับผมมันเป็นปลาหมึกทุกคนเกี่ยวกับการเรืออะไรแบบนี้สวยงามเป็นตัวผู้กับตัวเมียว่าแต่ปลาหมึกมันมีเพศผู้กับเพศเมียด้วย <laughs> มิเตอร์วัดน้ำหรืออะไรก็ตามนะครับที่ไว้ใส่หลังบ้านของคุณเมื่อเจอศิลปินจีนเนี่ยจะกลายมาเป็นคนกำลังใช้เครื่อง jacking ขุดเจาะเฮ้ยเหมือนจริงไอ้เครื่องนี้ผมเคยใช้แล้วแบบว่ามันสั่นมากกระเพื่อมไปยันไขสมองของคุณเลยทีเดียว หัวใจน้ำนะครับที่ว่ามีตามเมืองของฝรั่งเนาะแต่ว่าเห็นสีเหลืองๆแบบนี้มันจะเป็นอะไรได้นอกจากกล้วยผมเดาว่ามันเป็นกล้วยแล้วกันอ่ะเจ้าหญิงแพ็กเม่อะน่าจะเป็นเรื่อง Star Wars นะทุกคนเพราะว่าทรงผมนางจะแบบมวยผมแบบคนจีนหรืออะไรสักอย่างที่มันจะแปลกๆตาเลยอะแต่ว่าเป็นเอกลักษณ์มากเห็นแล้วก็จะเป็นทรงๆประมาณนี้แหละหรือเป็นทรงผมแฟชั่นสมัย Star Wars ก็ไม่รู้นะจากวงท่อกลมๆเหมือนโอริโอนะคือเห็นครั้งแรกที่เป็นโอริโอเลยนะทุกคนเจอคนจีนเนี่ยเขาจะแปลงมันให้กลายเป็นเป็นกระทะใน พับจี อะไรอย่างเงี้ยถ้ามีโลโก้ พับจี ในโฆษณาจะชัดเลยนะและคลิปนี้ก็จะเลื่อนเข้าไปแบบเกมนี้ดีใช้กระทะตีกันยอดเยี่ยมเราไปหาโหลดมาอะไรประมาณนี้แต่ไม่ได้ไม่ได้รออยู่รอให้เขาเข้าอยู่แต่เขาไม่เข้า <laughs> มันคือถังขยะครับเหมือนหน้ากากเมกะทรอนหรือว่าหุ่นยนต์อะไรแบบนี้แต่ผมเดาว่าเขาต้องทำเป็นหน้าคนแน่นอนเพราะมันมีช่วงเหมือนตาเหมือนมีจมูกอะไรแบบนี้เพราะความเป็นจริงเป็นกะโหลกนะเหมือนโกสต์ไรเดอร์หรืออะไรแบบนี้กะละโกดซะแบบตะโกนว่าเฮ้ยทิ้งขยะเซ่แกทำตัวมีความรับผิดชอบต่อสังคมบ้างนะโลกกำลังร้อนอยู่ทิ้งขยะให้เป็นที่การทิ้งขยะให้เป็นที่เนี่ยเป็นเรื่องดีนะทุกคนเพราะว่ามันจะเข้าสู่กระบวนการทำลายหรืออะไรที่มันย่อยสลายเร็วแต่ถ้าปล่อยอยู่กับพื้นมันจะไม่มีโอกาสได้ย่อยสลายง่ายๆเวลาผ่านไปประมาณพันปีมันก็ยังไม่หายไปนะครับไม่ต่างจากคุณที่หายจากเธอไปแค่แวบเดียวเท่านั้นเธอก็ไปจากคุณเลย เสาที่มีที่ชาร์จแบบหุ้ยไอ้นี่แถวๆใกล้น้ำเลยนะน่าจะเป็นหลอดไฟด้านบนนะครับจะสำหรับเปิดปิดตอนกลางคืนเนาะเพื่อให้สัญญาณศิลปินคนนี้เปลี่ยนให้กลายเป็นนักประดาน้ำอู้ผมเดาว่าอควาแมนนะนี่ไม่น่าใช่นักประดาน้ำธรรมดาเพราะมันมีหอกอควาแมนใส่กางเกงในซูเปอร์ฮีโร่ชอบโชว์ <laughs> บ้านที่มีรอยปะครับทุกคนในนี้ต้องเป็นนกหรือเป็นไก่อะเพราะว่ามันมีหัวยื่นออกมาหรือไม่ก็เป็นมิกกี้เมาส์เติมหูให้อีกฝั่งหนึ่งว่าเป็นกลมๆปุ๊บแล้วมิกกี้เมาส์เนาะแต่ว่าคนจีนเนี่ยเขาเปลี่ยนให้กลายเป็นไก่จริงด้วยอือ หรือพื้นข้างล่างนี่พี่ไม่คิดจะปะให้แกหน่อยเหรอไม่เป็นไรเนาะไหนๆแกก็ปะไปรอบเนื้อคงไม่อยากปะเยอะขนาดนั้นมาตรวัดน้ำพวกอะไรพวกนี้จะอยู่ตามโรงงานซะส่วนใหญ่นะทุกคนถ้าให้ผมเดาผมคิดว่าจะเป็นคนสามคนทำอะไรสักอย่างอยู่อันนี้แค่เดานะแต่ศิลปินเขาเปลี่ยนให้เป็นเอ้าคนหนึ่งคนกำลังขายนาฬิกาทำไมท่ามันแปลกๆเหมือนในพวกโรคจิตที่แบบว่าเปิดมาแล้วแบบเฮ้ย <laughs> ในหัวพี่มีแต่อะไรวะเนี่ยท่อส่งน้ำแล้วก็มีวาล์วนะครับไว้ใช้สำหรับล็อกเพราะว่าวาล์วเนี้ยต่อน้ำได้เว้ยคิดว่าต้นไม้มั้งเพราะว่ามันมีกิ่งก้านงอกออกมาผมคิดว่าเป็นต้นไม้นะแต่เรามาลองดูกันว่าศิลปินจีเนี่ยเขาเปลี่ยนให้เป็นคุณเป่าแซกโอ้เซ็กซี่แซ็กอันนี้ผมไม่สามารถ insert เพลงได้นะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำจังหวะเชื่อทุกคนต้องรู้จักตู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 บุ้ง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 ไปสายเขียวเจเลย อันนี้อะไรอ่ะผมเดาว่าเป็นคนโบกรถครับผมศิลปินเปลี่ยนให้กลายเป็นคนแปรงฟันที่เราคิดได้นะแต่เราต้องมี skill ในการวาดภาพระบายสีติดผนังไม่ใช่เรื่องตลกกราฟฟิตี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆคนชอบดูถูกว่าทำให้บ้านเมืองสกปรกเลอะเทอะไอ้พวกด่าพ่อล่อแม่อันนี้ด่าได้แต่คนที่เขาทำเพื่อซ่อมแบบเนี้ยคือแบบเจ๋งจริงๆทุกคนมาสนับสนุนและทำในแง่ดีได้นะ พี่เป็นคนดีว่ะพี่พูดดีแสดงว่าน้องๆต้องได้อะไรดีๆจากพี่อย่างแน่นอนผมเดาว่ามันต้องเป็นตัวอะไรที่มันอยู่บนพื้นผมเดาว่าเป็นรถไฟทุกคนอ้าวจระเข้เขาก็ได้นะแก <laughs> อูขายื่นออกมาอย่างกับน่องไก่นะเห็นแล้วหิวแต่ว่าจระเข้ก็ง่ายเลยครับรถไฟมันอาจจะต้องวาดหลายโบกี้ไงเป็นมาตรวัดอีกแล้วคิดว่ามันจะกลายเป็นนักมวยได้ครับแต่ศิลปินเขาเปลี่ยนให้เป็นมันนักมวยหรือเปล่ามันตัวอะไรแมงวันเหมือนจะเป็นแมงมุมหรือแมงวันที่กำลังยิงฟันดัดฟันแบบอ้าวฉันเอง Come on man อุ้ยเราใส่เสื้อสีดำเหมือนเราด้วยเราเหมือน อ๋ออันนี้เปลี่ยนเป็นแพ็กแมนนะครับมีการแบบคิดต่อยอดนะเอาเป็นว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยมีพนักงานมาตามหาก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าแถวนี้มีท่ออยู่เนาะอู้แอบแปลกๆ <laughs> สงสัยดูหนังมากเกินไปนึกถึงเครื่องประหารหัวสุนัขอะท่อน้ำทิ้งอย่างเงี้ยแหละครับน่าจะเป็นรองน้ำจากบนหลังคาเนาะลงมาผมเดาว่ามันน่าจะเป็นเป็นเป่าแซกเป่าแซกใช่ไหมนั่นแน่เป่าแซกชะมดวาดรูปมดไว้ด้านล่างด้วยโคตรเท่เลยถ้าให้เห็นเฉยๆคนอาจจะงงว่าแบบเฮ้ยมันเป็นช้างหรือมันเป็นตัวอะไรแต่มีมดปุ๊บโอเคชะมดก็ได้ <laughs> บ้านอันนี้จะโฟกัสตรงไหนก่อนด้านล่างมีแมลงวันยกมือจากอันที่แล้วนะครับน่าจะเป็นมาตรวัดน้ำส่วนด้านบนก็มีท่อรองน้ำทิ้งอะไรแบบนี้เนาะเป็นอะไรนึกไม่ออกเลยมันเยอะเกินทุกคนอ๋อ จริงจังมากเวอร์ป๊อปอาย the Sea Norman ปูนปูนกำลังจับปูด้วย <laughs> ป๊อปอายต้องมีการหาอาหารบ้างนะครับเพราะปกติเนี่ยกินแต่ผักโขมอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้นะด้านซ้ายเนี่ยน่าจะมีผักโขมอยู่ใช่ไหมอย่างอันนี้ครับเป็นที่รองน้ำเหมือนเดิมแล้วก็เป็นท่อนะสามารถเปลี่ยนให้กลายเป็นปูหอยทากหอยทากแล้วก็ผมคิดหอยทากเออใช่ด้วย <laughs> เออน้องก็จะหาทำคือจริงๆมันยากอยู่นะที่จะเอาสองอันนี้มาผนวกรวมกันได้ลองคิดเป็นภาพอย่างอื่นผมก็นึกไม่ออกหัวจ่ายน้ำอีกแล้วทุกคนน่าอยู่ตามชายหาดนะครับผมเดาว่าตรงกลางน่าจะต้องเป็นคนครับทำมือแบบนี้อย่าเข้ามานะหยุดนะ stop อะไรแบบนี้ไปน่าจะเป็นอินเดียนาโจนครับทุกคนและมันมีฉากที่อินเดียนาโจนกลัวงูอ่ะที่มันขึ้นไม่ได้น่าจะเป็นฉากนั้นหรือไม่ก็ชุดแบบนี้ Jurassic World ที่ raptor สองตัวอยู่ข้างๆแล้วแบบ calm down raptor calm down อะไรแบบนั้นนะครับใครคิดเห็นยังไงฝากคอมเมนต์หน่อยครับโอริโอนี่ไงที่ผมคิดว่าต้องเป็นโอริโอเท่านั้นไม่ใช่อย่างอื่นหรอกเพราะทุกอย่างเราสามารถมองให้มันหิวได้พี่เขาก็เลยสนองตัณหาให้เราเลยเยี่ยมขอบคุณครับ โอเคมีน้องมานั่งกินโอริโอบนโอริโออีกทีผมว่านี่มันจะซับซ้อนกันไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะพอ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 เสาผมคิดว่าเป็นแลมโบ้เพราะเห็นอย่างนี้นึกถึงผ้าคาดหัวนะครับแบบ โอเคผมคิดเยอะไป <laughs> เอ้ยนี่ดีนะน่ารักอยู่นะครับก็คือดินสอที่มียางลบยางลบที่แบบว่าหายบ่อยๆสั้นตู้พอวันนึงไม่มียางลบหลักเราต้องกัดแล้วก็มาถูปุ๊บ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 อยู่ดีก็มีไส้ยางลบโผล่มาเฉยเลย มาตรวัดไฟนะครับขนาดใหญ่น่าจะเป็นตู้ไฟเนาะไว้เปิดปิดไฟอะไรแบบเนี้ยตามทางสาธารณะนะครับผมเดาว่ามันเป็นกล่องนมพี่ต้องทำเป็นกล่องนมแน่เอาแบบง่ายๆเลยนะแต่คน genius เขาทำออกมาเป็นหน้าคนที่เจองูอยู่ด้านล่างนี่ถ้าไม่สังเกตดีๆไม่เห็นงูนะครับงูกำลังแบบแผ่ นี่คืองูนี่คืองูไม่ใช่ตัวเหี้ยแต่อย่างใดอันนี้เป็นตัวล็อกเรือจริงๆทุกคนอันนี้อยู่แถวท่าเรือนะเห็นกันบ่อยเลยผมว่ามันแปลกด้วยและยิ่งเขาล็อกทุกๆวันน่ะรูปทรงมันแบบแปลกๆลื่นๆยังไงไม่รู้ผมเดาว่ามันเป็นงูแต่ศิลปินเขาทำออกมาให้กลายเป็นกบด้านหน้ามันแอบยาวนิดนึงนะทุกคนผมนึกว่ากบโดนรถทับภาพแบบนี้ผมเห็นบ่อยเลยแถวตามหน้าฝนนะอันนี้พี่แกน่าจะเล่นเป็นด้านบนนะครับที่มีเหมือนไฟหลอดไฟต่อออกมาเป็นแสงสว่างระหว่างทางเดินเนาะและปรากฏว่ามันเป็นยีราฟอู้ อันนี้เจ๋งเปลี่ยนอพาร์ตเมนต์ของคุณให้กลายเป็นโรงเรียนอนุบาลเด็กหมีน้อยเออยีราฟแบบตัวคอยาวไปเลยเชียวเอ้ยอันนี้สมจริงอยู่นะครับคือแบบง่ายๆแต่ว่าได้อันนี้เป็นหัวใจนะเหมือนกันแต่ทำเป็นน้องครับภูตจิ๋วที่มารับคุณตาปู่คราวไปสวรรค์นะครับจากเรื่องอัพปู่ซาบ้าพลังทุกคนเออเศร้าโอ้โหน้องแม่งมาแบบ evil เลย <laughs> ถ้าเป็นมุกแบบเหยียดๆหน่อยเขาก็จะบอกว่าเนี่ยคนเอเชียใช่ไหมไม่มีหัวคิ้วเลยคือแบบหน้าตาไม่ค่อยมีดั้งอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นถังที่วางไว้เปล่าๆผมว่าอันนี้น่าจะไม่มีอะไรอยู่ข้างในนะครับเหมือนถังมันเปิดอยู่น่าจะเป็นการเล่นมุกแบบวาดลูกตามากกว่าเพราะมันเหมือนมีลูกตาแล้ววาดปากเนี่ยลงสีแค่นั้นนะสวยเลยศิลปินก็ทำออกมาเป็นเอ้าสิงพนันเหรอเนี่ยแทงสนุกหลอกกินตำรวจหรือเปล่าอย่าหาทำนะครับก็เล่นกันพอสนุกสนานนะตามกิจกรรมตามกติกาแล้วก็โชว์ความสามารถผมเคยเล่นอยู่นะครับแต่ว่าเล่นไม่เก่งก็เลยเลิกท่อน้ำทิ้งเหรอหรืออะไรสักอย่างกล้องวงจรปิดผมไม่แน่ใจแต่ผมเห็นแล้วนึกถึงช็อกโกแลตกลายเป็นแมงวันผีเสื้อหรือผึ้งหรือไก่หรือปลาปลาดุกอะปลาช่อนอะไรเงี้ยตัวอะไรครับช่วยผมทีลูกออสผมเดาหมดแล้วผมนึกไม่ออกทุกคนผมว่าอันนี้ดีมากฝึกจินตนาการเราไปด้วยนะครับเพื่อที่จะมาลองนึกกันดูว่าท่อน้ำธรรมดามันจะกลายเป็นอะไรได้ศิลปินเขาเปลี่ยนให้กลายเป็นโอ้หน้ากากอัศวินว้าว ค่อนข้างเยี่ยมนะครับ เพราะผมชอบอะไรที่มันโบราณแบบนี้นะ ส่วนใหญ่จะชอบดูการ์ตูน แต่ก็เป็นการ์ตูนโบราณ แต่ปัจจุบันถ้าเป็นหนังแบบฟันกันอย่างนี้ผมก็คงไม่ชอบเท่าไหร่ นี่เป็นมอเตอร์น้ำอยู่ด้านนอกนะครับ และขามันยุบยับอยู่แล้ว พี่แกเลยเปลี่ยนให้กลายเป็นแมงมุมสไปเดอร์แมนเฉย เอาเป็นว่าถ้าปีเตอร์โดนกัดด้วยตัวนี้ผมว่าตายนะครับ <laughs> แผลมันคงไม่ใช่แบบจิกเดียวแต่เป็นแบบเนื้อแหว่งลงไป ต้องทำการรักษาอย่างหนัก ถ้าไม่ตายก็กลายเป็นคนเก่งโคตรๆแต่น่าจะตายตัวใหญ่ขนาดนี้ <laughs> ปั๊มน้ำถังแก๊สอะไรสักอย่างนะ หรือที่บำบัดน้ำครับทุกคน ผมว่าทำให้เป็นเรือดำน้ำไปเลยครับ เหมือนแถวๆบ้านเราเอามาจอดทิ้งไว้กลายเป็นเสือน่ารักเลย ดีแล้วอย่าไปทำเรือดำน้ำเลย เดี๋ยวพี่โกรธนะครับไม่ชอบไม่ชอบเรือดำน้ำเลย ซื้อมาก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์เอาเป็นว่าอยากให้ทุกคนลองแชร์กันดูนะครับ ว่าใครเคยเห็นกราฟฟิตี้หรือว่าจิตรกรรมฝาผนังที่มันแบบเท่ๆแบบที่เป็น street ด้วยนะ อย่าลืมแชร์กันแล้วบอก location มาเผื่อพี่จะตามไปถ่าย เอาเป็นว่าก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้จนจบนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอะไรดีก็เก็บไว้อะไรไม่ดีเขี่ยทิ้งแม่งไปขอให้สนุกกับคลิปนี้ไปนะบ้านนะครับ